ใครวะคนในประเทศไทย คือใครอ่ะ ฮัลโหล อืม มี stream พอเขา stream มันเด้งปะ ไม่เด้งอ่ะ น่ะ
ว่าไง มันจีเหล็กใช่ไหม
ใช่อยู่จีเล็กตอนนี้
จีไปเดี๋ยวไปเอาตัวเดี๋ยว หนังอยู่
อะไรนะอะไรนะ
จีเล็กไปดูหนังอยู่
<laughs> ดูหนังอยู่
ตกปลาแล้วก็ดูหนัง
ตกปลาได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วอยู่ริมทะเลอ่ะ
ได้เงินดีปะ ได้เงินดีปะ
ไม่รู้อ่ะคนเป็นร้อยเลยตรงนี้
หุ้ยเกินไป
อือหือ
จริงมาดูรถดิเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
ลงในทวิตอะ
ไม่ลงแล้วขี้เกียจดูหนังอยู่
<laughs> แล้วมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มีคนอยู่เป็นร้อย ใครทักอ้วนมา
นี่เหรอ
ฮะ
นี่เหรอ
ไม่ครีมไม่ครีม หายไปตกปลาหมดเลยเว้ย ฮัลโหลนาย
แล้วครับผม
อ๋อแล้วใครเรียกอะเชีย
อ๋อครับครับ
เขาหายไปตกปลาหมดเลยเหรอ ช่าง
ครับ
เขาหายไปตกปลาหมดเลยเหรอ
ใช่อะครับ
อ๋อเยอะวะ
ไม่รู้อะผมอีมาหลักแรกนิดนี่
อ๋อ
โอ้โหธงแดงจ๋าเลย
ขอขอกลางดีกว่า <laughs>
<laughs>
ตายฟังไม่รู้เรื่อง เอาไปคุยกับน้าทั้งวันได้เลย ไม่รู้เลยกับผมนะกับผม เออไม่ต้องทำเสียงห่อห่อลิ้นเลย
พูดรอเรือชัด
กับผมกับผมแบบผม น้าน่าจะทำบัก ตกปลาอยู่ คนหายไปไหนหมดวะ หก
350เคหมดแล้ว
350
ใช่
ใครมีอาหารขายบ้าง มีชายมีอาหารขายปะจะกินลองกิน
ไม่มีเลยครับ
ทองผมรับที่เท่าไหร่นะ160 ป่ะ
เซเว่นเลยเหรอ อะไร อะไรนะ
ทองผมรับเท่าไหร่นะ
นายมีอาหารปะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
คุณเอาปะให้ชิ้นหนึ่ง
ขอหน่อยครับ ขอบคุณครับผม เธอที่เธอเจอใจ
เหมือนมีคนนั่งอยู่หลังกระบะเนี่ยเนาะ
มี
มีปะ
<laughs> มีเนี่ย นั่งอ่านหนังสือ
อืม
แฟนหลุดหรือเปล่า เรือหอยนี่เขาควรไปล้างตั้งนานแล้วนะ ไม่หาไม่ไป หอยราคากี่บาท หัวหอย80
อือหือล้างหอย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แกงเลยอ่ะ
หึ
ไม่แกงเลย
RY ครับ
คนเยอะปะ
หึ
คนเยอะปะ
ก็ได้อยู่
อ๋อ นายว่าประเทศนี้ มีสูตรไหนจี๊ดกว่าผมอีก
หึ
นายว่าในประเทศนี้มีสูตรไหนสีจี๊ดกว่าผมอีกวะ
อืมไม่รู้
<laughs>
ของนายก็เนี่ย น่าจะสีแสบตาสุด
มองไกลๆก็ <laughs> มองไกลๆก็คือแบบไม่ได้อะไม่เห็นก็ไม่รู้ไงแล้วอะ อ๋อโดนใครต่อยเอ้า เออโดน มี stream ปะ เพื่อน เพื่อน บีเห็น stream เขาปะ เห็นปะ
ไม่
ไม่เห็นเหรอเนี่ยเห็นปะ มันค้างอะไรวะ
มาเขาบอกว่าเขาปวดท้องมาบอกว่าไม้เขาจะซื้อนมวาตามิวอ่ะ มาให้กินแล้วมาเขาจะซื้อเป็นแพ็คเลยเอาไว้แช่ตู้เย็นเอาไว้แบบตื่นมาก็กินเลยแล้วก็เอาไปโรงเรียน โอ้ เอาไปแค่หนึ่งกล่อง เรา เอ๊ะ ป๋า ให้กีตาบอกถ้าจะเอานมวาตามิว เอาไปสอง กล่องนะขอกินด้วย
เนี่ยบีคนที่อ่านหนังสือ ก็คือแล้ว
เดี๋ยวบอกมา
เพลงอะไรทำไมมันลาบเปิดจังวะ
เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวมาเขากลับมาเดี๋ยวเขาถามมา เดี๋ยวเขาไปถามมาเขาให้ว่า
โป้ง
พี่ตาดูดูดูในกล้องเขา พี่ตาดูในกล้อง ดูดูป้าเริ่ม
ต้อง เจอ มาคา เอามีคนตายเอ้า <laughs> มีคนตาย มันปองตายก็มี แค่น้อย พี่ต้องที่ไว้ใจ ว่าไงถ้าเต้นมาหมดตอนไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เติมครบกี่เพชรนะ399ใช่ไหม
อืม
วันนี้ได้เติมมั้
ตาบัวลอยอร่อยมาก
80กว่าบาท
ไม่ได้เติมมั้ เติมมันก็ต้องเติมทีเดียวเลยเติมมา
ไอ้บื้อ
ตาดู
บื้อ
ครับไปไปเอาตังค์ก่อน ตังค์ไว้ดีไม่หาย ไม่ได้กินเลย นะ ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินอะไรเลยกินแค่โลแวนเดียวเอง มีให้กินไหมล่ะ เอาไปเถอะ เอาไปได้ไม่กินแล้ว เห็นเธอ เพลงดัง อ้วน เปิดเพลงใน Discord ให้หน่อยดิ มัน
โอ้ย
<laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยเปิดเพลงใน Discord
ใครเด็กไม่รู้ มาเขากดเพิ่มคนอื่นไม่ได้
โอ้ยเปิดเพลงให้หน่อยดิ นะครับ อืม
กีตา
ฉัน จะดี
เอ็งสมมติฝาเขาเป็นฝาขาวเลย เอ็งบอก เอ็งบอก
นอกจาก นั้น ฉันยอมยกใจ ให้เธอ ให้เธอ
วันนี้ตลาดวันพุธนี่หว่า
ฮะ
นักกีตาดูนะ เขากับป่า
ตอนเล่นถึงกี่ทุ่มเนี่ย
มีให้เล่นถึงกี่ทุ่มครับ
ฮะ
มีให้เล่นถึงกี่ทุ่ม
เบบจะเล่นถึงกี่ทุ่มอ่ะมันต้องแล้วแต่ตัวแล้ว
เออแต่บีสิ บีจะ
อ่ะแล้วมันแล้วแต่อะไรเขาว่า
ไม่แล้วแต่บีแล้วแต่ใครอะ
เกี่ยวอะไรกันนะ แล้วแต่ตัวไง
แล้วแต่บีสิ
แล้วแต่ตัวดิ
เฮ้ยเอาไงวะ เอายังไงวะ
แรกนะ
ฮะ เห็น
กรอบต้องกินหมูกรอบ
เหรอ
เอ้ยมีหมูกระเทียม กรอบ
คิดว่าเป็นตลาดนัดกัน ไม่รู้หรอมีตลาด เบื่อว่ะ อยากเจอ
นั่งก่อนลายใจชาวสมภพจะคายใคร
สะสมหัวไม่ได้ไว้ขายไว้ใช้ด้วยวะ
โอ้โห รูก็มีรูเดียวเองหาใช้หลายหลายคนนี้
ไม่ได้เหรอ
พระเจ้าสร้างมาให้มีรูเดียวต่อคน
ขนมจีนนะพี่
รู้เรื่องไงรูเดียว
แต่เราก็สรรหาไป
คนเรามีรูอยู่หลายรูนะ
ให้ นะผู้หญิงมีสองรูไหมอะ
สองรูติดกันนะเคยเห็นไหมล่ะ
มี7 รูคนหนึ่งอ่ะ
รูหูรูจมูก
ใช่เหรอ ตรงตูดนับยัง
รูหู12รูจมูกสอง รูตูด
ปากหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ห้า
อะไรตาไม่นับนะตาไม่ใช่รูนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดเจ็ด
ก็บอกว่า7มันถูกมันผิดตรงไหน
ว่าผู้ชายมีหก
ผู้ชายมี7รูรูเยี่ยวก็นับรู
ใช่เหรอ
ลองยัดสายเคยโดนสวนนี่ดิปะ
เคยเคยเยี่ยวเลือด
สายเยี่ยว
เฮ้ย
เคยโดนเนาะ
เคยเคย
ใช่ปะ
เคยโดนเนาะ
เคยอั้นเยี่ยวบ่อยตอนเด็ก
เฮ้ยบ้าเคยโดนอ่ะ ทรมานปะ
โคตรอ่ะ
อืมผู้ชายอ่ะ
เหมือน
เวลาโดนสวนท่อฉี่อ่ะ
เหมือนเข็มยัดเหมือนเข็มจิ้มอยู่ตลอดเวลา
ก็ใส่
มันรู้สึกเสียวๆนะ
มันจะเป็นตรงปลายมันจะเป็นถุงยางยัดเข้าไป
เนี่ยบัสเคย ไม่น่าเชื่อบัสเคย
เคยเป็นนี่เคยเห็นแล้วพ่อใส่
เขาจะเป็นนิ่ว
เนาะ
อืม
ยัดเข้าไปแบบ
อย่าอันนั้นนะตัวมันอันตราย
เป็นนิ่วละหมด
ถึงว่าโตมาบัสเยี่ยวโคตรบ่อย
ก็นิดๆหน่อยๆก็ไปแล้ว
เออ แป๊บเดียวเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนหลายรอบมากเลยอะจนงงว่าไปทำอะไร บอกไปเยี่ยวไปเยี่ยว
เยี่ยโทรศัพท์เขาแบบ
เปิดเพลงพี่อะ
ไปให้นี่ฟัง
ระวังเยี่ยวไปทำไมไอ้เยี่ยวจะ
<laughs>
ตดออกละ เยี่ยวจะตดแล้วตดออก ก็เคยเป็นแล้ว
แสดงว่าเคยเป็นอะไรตัวเองนะเหอะ
แต่เบ่งเยี่ยว
เอากดออกให้หน่อยสิ
เบ่งแล้วตดพุดออกมาเงี้ย
นะ เอากดออกให้หน่อย เอากดออกให้หน่อยโอ๊ยกดออกให้หน่อย โอ้ยหมดอีกแล้วเหรอ
เปากินหมดเลยไงยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ทำไมนะ หมดเลย
มันเล่นยากอะ
เปา อ่ะ เปา ไปเดินตลาดกันไป อยากกินไม่มีว่าหอยนางรม บ้าสอยากกินหอยนางรมอ่ะ
<laughs> บีดูดูครูดูประกาศจากตำรวจบีหมายเรียกคุณแดงนาเดฟกลับมาต่อ story ด้วยครับคุณตาแดงและคามุยหายตัวไป มีการตาม ขายซูเปอร์แท้
กี่บาท
เครื่องสามเกาะสามเบรกสอง
กี่บาท
ไม่รู้ เราไม่มีเงินพอหรอก มีเงินทองมา
ใช้ตังค์จริงซื้อตังค์ปลอม
พันพันมึงอะเอาไปละ
ใช้ตังค์จริงซื้อตังค์ปลอม
ตังตังทั้งตังจริงทั้งตังปลอมได้หมด
ก็เซิร์ฟมันไม่ได้อยู่แบบตลอดถ้าอยู่ยาวๆมันก็น่าซื้ออยู่นะ
ใช่ก็บอกแล้วมันไม่ควรที่จะเอามาลงทุน ลงทุนมีความเสี่ยงนอกจากเราจะหาเงินแบบ100,000แลก150เลยนะคุณ
เป็นนี่ขายถูกๆอ่ะ ขายให้แบบ500 300 400พออย่างน้อยคนซื้อเยอะมันก็ได้คุ้ม
ก็แสนหนึ่งได้100กว่าบาทเอ้ยแสนหนึ่ง140
คือขายถูก
แสนละ 140
เป็นนี่นะพวกของอ่ะ ไม่ได้ขายเงินนะขายพวกรถพวกอะไรเงี้ยแพงๆ ก็วิ่งเกลื่อนเกลื่อนนี่เลยอ่ะ ก็มันไม่เกี่ยวหรอกบางคนก็ไม่ซื้อหรอก500 600เนาะ
อืม
เพราะไม่เติม
แล้วตีอะไร
ฮะ ให้มันหุบปาก
ก็พูดก็ได้ไม่ต้องตี
จะตีอะไหมอะ มันฟังไม่รู้เรื่องอะมันดื้อ
เหมือนไม่ต้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กระโดดปุ๊บลอยเลยว่ะ
ขาแข็งเกินนะ
เฮ้ยเฮ้ย
บาส
ว่าไงนะไอ้ว่าไงพี่
ไปเปลี่ยนชุดเปล่า
ไปดิไปรอก่อนรอ
ชอบบอกแล้วมันชอบ
แล้วพี่ไม่คุยวอ
ที่ขนม
เออคุย
รอรอ
เอ็งไม่มีมะเขือเทศสักอันเลยเหรอ
มีแค่อันเดียวเอง
สีจี๊ดจัดสีแดง
ไปดูนิ้วปะ
ได้กลับยังไงแล้วอะ
อะไรนะบาส
กลับยังไงแล้ว
พอดีเสียมาพอดีผมก็เลยมา
อ๋อกลับกับเสีย
ชุดอะไร
ใช่
เสียฟอร์ดพอดีอะ
ใช่แล้ว
อยู่นี่มันตลาดนะแบบ
น้องเพิ่งตื่นเลยเมื่อกี้
อ๋อหลับเลยเหรอ
<laughs> ใช่
เหยื่อหมดไหม
หมดหมดปะ
หมดเลยเหรอ
ได้กี่บาทอะพี่
เราไม่เอา
ใช่มา
ได้เยอะไหมอะ
ของเล่นเหรอ
ยังไม่ได้เปิดเลยกล่อง
กี่ตัว
เลย ไปซื้อชุดมาเลยสองชุด
ตัวละ 80บาทเขาได้ปลาดุก
บัส
อยู่ดีๆมันอยากนู่นนี่เป็น
บัสได้กี่พันละ
ว่าได้ 1,200ชิ้น
ปลาหมึก พออยากกินอะไร
1,200
1,200แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นั้นมันดูอะไรมันบอกอยากกินกุ้งอ่ะ
เท่าไหร่นะ3,000ใช่ไหม
รู้จักอยากกินนู่นนี่
สองพันพัน
ได้เงินแดงมา6,000อ่ะป้าได้ยัง
อะไรนะ
ป้าได้เท่าไหร่
เหรอ
ได้เงินแดงมา6,000ป้า
เด็ก6,000เลยโอ้ใช้ได้ว่ะ ตัวเอง
ป้าลองเปิดดูดิป้าได้เยอะกว่าผมนะเพราะเหยื่อผมหมด
อะไรวะเอ้ย ถ้าพอปกติไม่เคยไม่ได้ล้าง ก็ไม่เห็นน่ะก็ไม่ ไม่ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวบ่าไปล้างบ่าบอก อันนี้มันพลาดครั้งเดียวเองจะเอามานี่โอ้โหดูดิ
มีร้านชุดบอบัส
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีอะ
อะไรละหมาดไม่ได้เลย อันนี้แหละ ไม่ อันนี้แหละ ไม่